จะมาพูดคุยในเรื่องของความฉลาดของนกแก้ว ส่วนนี้แหละคือทำให้เขาเนี่ยรู้จักการเรียนรู้นะคะ รู้จักการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆตัวเล็กมากๆทุกคนดูดวงตาเขายังไม่เปิดเลยนะคะนกแก้วทุกคนถ้าฝึกตั้งแต่ยังเล็กนะคะเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะวัยเนี้ยนะทุกคนนะเป็นวัยที่เขากำลังสงสัยนู่นนั่นนี่คืออะไร อันนี้คือไซส์80 กว่าวัน เราบินเก่งมากเลยบินอีกรอบนึง <laughs> มันเป็นนกที่กวนมากๆเลยอะดูแล้วบูด้าเขาไม่ชอบไงไปหนีโดน
สำเพ็ง โบ๊เบ๊ บลูเขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะมินหายไปประมาณ2สัปดาห์ไม่รู้ว่าหลายๆท่านจะคิดถึงมินบ้างหรือเปล่าแต่มินคิดถึงทุกๆท่านจริงๆเลยแล้ววันนี้มินก็จะมาพูดคุยในเรื่องของความฉลาดของนกแก้วเดี๋ยวมินจะเอาตั้งแต่ลูกที่อายุประมาณสักไม่กี่วันเอามาให้ทุกคนได้เห็นและด้วยหัวข้อวันนี้คือนกฉลาดเดี๋ยวเรามาดูว่าการฉลาดของเขาเนี่ยฉลาดยังไงนะคะ นกแก้วเนี่ยเขาฉลาดยังไงทำไมเขาถึงได้เรียกว่านกแก้วฉลาดจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากวันที่31พฤษภานะซึ่งตอนนี้คือเดือนนี้ก็ไม่ใช่31พฤษภาคมเป็นวันนกแก้วซึ่งเป็นวันที่เน้นย้ำการคุกคามของนกแก้วในป่าและนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นวันที่เราเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับนกแก้วความสวยความงดงามและความฉลาดของเขามีอย่างไรเนื่องจากนกแก้วเขามีเซลล์ประสาทส่วนหน้านะที่เรียกว่า forebrain ไอ้ส่วนนี้แหละคือทำให้เขาเนี่ยรู้จักการเรียนรู้นะคะรู้จักการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะสายพันธุ์ African Grey ค่ะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างฉลาดที่สุดซึ่งหลายคนเข้าใจว่านกแก้วพูดได้อันเนี้ยก็คือความสามารถพิเศษของน้องในการที่เรียนรู้ที่จะลอกเลียนแบบเสียงมนุษย์และนั่นนะคะเป็นเครื่องยืนยันความฉลาดของนกแก้วในการลอกเลียนแบบเสียงมนุษย์ได้ทุกคนและอีกประการที่สำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือนกแก้วมีเซลล์ประสาทที่ต่อตารางนิ้วเนี่ยเยอะหรือมากกว่าสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมซึ่งนำมาสู่เหตุผลที่ว่าทำไมนกแก้วถึงมีระดับสติปัญญาที่ชาญฉลาดกว่าสัตว์ประเภทอื่นๆเราจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเอาน้องนกแก้วตั้งแต่ไซส์ไม่กี่วันมาให้ทุกคนได้เห็นดีกว่านะคะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มาแล้วนะคะนี่คือน้องนกแก้วอายุประมาณสัก9วันได้นะทุกคนนะเป็นสายพันธุ์อิเล็คตัสเขากำลังน่ารักมากๆแล้วตัวเล็กมากๆทุกคนดูดวงตาเขายังไม่เปิดเลยนะคะซึ่งไซส์เนี่ยเราอาจจะต้องดูแลเยอะหน่อยนะในเรื่องของความชื้นแล้วก็อุณหภูมิที่ค่อนข้างเหมาะสมกับน้องคืออย่างนี้ต้องบอกว่านกแก้วเขามีความชาญฉลาดในการแก้ไขปัญหาต่างๆคือไม่ใช่แค่มนุษย์อย่างเดียวที่รู้จักการแก้ปัญหานกแก้วเขาก็มีการเรียนรู้เขาก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะยกตัวอย่างเช่นกระตั้วนะคะกระตั้วเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเอ้ยเราล็อกกรอะไรเรียบร้อยแล้วน้องออกมาไม่ได้แต่น้องสามารถปลดล็อกกรได้เราอย่าไปคิดว่านกแก้วไม่รู้นะคะเขาก็เรียนรู้ทุกวันจากพฤติกรรมเราเหมือนกัน ทุกคนคะคือไซส์เนี่ยนะคะมันอันตรายมากๆถ้าใครจะรับไปเลี้ยงอันเนี้ยคือเล็กไปเดี๋ยวมินจะเอาให้แบบอยู่บนมือมินไหมทุกคนดูสิน้องจิ๋วมากอะแต่ไซส์นี้อย่างที่บอกนะทุกคนอย่าเอามาเล่นแบบมินนะโอ้อันนี้อันตรายนะคะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะเลี้ยงดูไปก่อนนะและต่อมานะคะ <laughs> โอ้น้องตกใจต่อมานะคะอายุประมาณ20กว่าวันนะทุกคนอันนั้น9วันใช่ปะอันนี้20วันแล้วสายพันธุ์เดียวกันนะคะคืออิเล็คตัสผ่านไป10กว่าวันน้องก็จะเริ่มเติบโตได้ค่อนข้างเร็วมากเลยเขาเริ่มมีการตอบรับจากการสัมผัสน้องอันนี้คือการเรียนรู้ของน้องเลยนะมองเราเป็นแม่นกคนหนึ่งเจอการสัมผัสนะคะมีปฏิกิริยาอันนี้คือการเรียนรู้ของนกแก้วนะอิเล็คตัสเนี่ยคือไม่ต้องไปเจาะเลือดนะทุกคนเราสามารถรู้ได้จากขนของน้องนะคะถ้าเป็นสีแดงเป็นเพศเมียและสีเขียวเป็นเพศผู้นั่นเองนะทุกคนนะคือนกแก้วทุกคนถ้าฝึกตั้งแต่ยังเล็กนะคะเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะคือความคุ้นเคยระหว่างเรากับเขาคือเขาก็จะยอมเรียนรู้เราง่ายๆเลยนะอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะนกโตแล้วอะคือมันก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงอะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่สามารถเลี้ยงให้เชื่องได้แต่ถ้าเป็นแบบยังเล็กแน่นอนค่ะเขาลืมตาเห็นเราเขาก็คิดว่าเราเป็นแม่นกเขาก็จะแสดงความไว้ใจกับเรานะคะถ้าจะเอามาเลี้ยงนะคะก็คือต้องมีขนแตกใบพายหน่อยอะทุกคนนะอันนี้ก็ยังอันตรายเดี๋ยวเอาขนแตกใบพายมาปุ๊บนะคะมันจะเป็นแบบเป็นใบสีๆไม่ต้องแบบขึ้นทั้งหมดก็ได้แบบนี้นะคะเลี้ยงได้แบบสบายๆเลยนะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามารุ่นต่อไปแต่รุ่นต่อไปนะคะเป็นสายพันธุ์มองพาราคิดค่ะเดี๋ยวไปดูกันและต่อมานะคะไซส์นี้ประมาณ 30 กว่าวันเป็นวัยหัดแทะตอนนี้นะคะน้องก็จะเริ่มปฏิเสธการกินอาหารลูกป้อนและก็จะเริ่มหัดแทะนะคะคือวัยเนี้ยนะทุกคนนะเป็นวัยที่เขากำลังสงสัยนู่นนั่นนี่คืออะไรในช่วงเวลาเนี่ยถ้าเราจะสอนให้นกเราฉลาดเนี่ยทำยังไงนะคะเราต้องเอานกเนี่ยออกมาจากกรงมาเล่นแบบเนี้ยมาเล่นกับน้องสัมผัสน้องแบบเนี้ยนะคะด้วยกันแบบนี้นะน้องเขาก็จะสร้างความคุ้นเคยกับเรานอกจากนั้นแล้วอย่าลืมที่จะเรียกน้องนะคะเรียกชื่อน้องน้องแต่ละตัวจะต้องมีชื่อประจำตัวนะคะเราก็ต้องเรียกชื่อน้องบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนน้องสามารถที่จะเลียนเสียงชื่อของตัวเองได้และต่อมาคือการเรียก call back ค่ะเรียกแล้วจะต้องเดินมาหาเราแต่ไซส์เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าวิน้องเขาเริ่มแบบเข้าสู่วัยหัดแทะวัยวีอาจจะลำบากหน่อยเราก็สามารถค่อยๆฝึกได้หรือถ้าฝึกก่อนที่จะถึงวัยวีเนี่ยก็ยิ่งดีเพราะน้องเขาก็ยังแบบไม่สุกสนเท่านี้เท่าไหร่นะคะและที่สำคัญนะทุกคนสมมุติว่าเราสอนให้น้องเนี่ยพูดได้นะครั้งแรกเลยนะเราก็ควรจะตบของรางวัลให้กับน้องนะเพื่อเป็นสิ่งจูงใจให้น้องกระตือรือร้นในการพูดมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูนกอายุประมาณ80กว่าวันว่าจะเป็นแบบไหนอันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะไปดูกันค่ะ อันนี้คือไซส์80กว่าวันเราบินเก่งมากเลยบินอีกรอบนึง 80กว่าวันนะทุกคนนะไปนี่นะคะบอกได้เลยว่า น้องเขากำลังจะบินได้นะทุกคนนะ น้องเขากำลังจะบินได้นะเอ๊ะโชว์ไม่หยุดนะคะโชว์ไม่หยุดนะคะกำลังเห่อปีกนะน้องเห่อปีกนะแต่ว่าด้วยที่เป็นนกใหญ่ความเป็นนกเด็กเนี่ยมันก็จะนานกว่า นกอื่นๆที่ตัวเล็กกว่าโดนหน้าโดนตาเลยการที่เขาจะเจริญเติบโตเนี่ยก็ค่อนข้างช้าหมายถึงว่าการที่เขาจะเข้าสู่วัยวีหรือวัยรุ่นเนี่ยก็จะช้ากว่านกเล็กๆนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะป้อนเขาอยู่ประมาณสัก 3-4 เดือนมองหน้าไม่หยุดเลยเห็นไหม มองหน้าไม่หยุดเลย อันนี้คือนกเด็กอะทุกคนดูจากแววตาแบ๊วแววสำหรับใครที่แบบว่าชอบนกที่ไม่ต้องแบบเหนื่อยในการป้อนมากนะสำหรับ macaw นะไซส์เนี่ยกำลังดีเลยนะทุกคนนะหรือใครอยากจะได้แบบไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะทุกคนแต่เล็กกว่านี้มันก็จะเหนื่อยไงมันต้องหิ้วไปหิ้วมาหรือใครอยู่แต่บ้านอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรนะคะก็ไม่เป็นไรนะก็เล็กกว่านี้ก็ได้นะมีเวลาแต่ไซส์เนี่ยบอกได้เลยว่ากำลังน่ารักนะคะ เกาได้อาชูปีกให้ดูนะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะโอ้ย กลิ่น macaw ทุกคนขอดมกลิ่น macaw ให้ชื่นใจก่อนนะ macaw นี่หอมชื่นใจจังเลยนะคะอันนี้คือไซส์80 วันนะ และต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูนกนะคะที่อายุประมาณ1ปีนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะและนี่นะคะก็คือนกที่เกือบอายุ1ปีนะทุกคนนะน้องแข้งเหลืองของเรานั่นเองนะน้องแข้งเหลืองนะคะเริ่มมีวิวัฒนาการนะคะในการแบบว่าเล่นกับเรามากขึ้นนะแล้วเขาชอบเล่นกับมือนะคะชอบแบบเล่นแบบเกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของเล่นเนี่ยต้องมีเป็นที่หนึ่งนะคะหัวยุ่งเลยลูก <laughs> เป็นสายพันธุ์ White Belly ไคก็อันเนี้ยคือไซส์1ปีนะคะเขาก็จะเริ่มแบบฉลาดละเริ่มเรียนรู้สั่งอะไรเริ่มไม่อยากจะทำตามแล้วนะคะเพราะว่าเอาแต่ใจตัวเองนะเป็นไงดูท่าเขาสง่างามมากไอ้แข้งเหลืองเนี่ยมันเป็นเพศผู้นะทุกคนนี่มันมองกล้องโอ้โหมันมองกล้องอ่ะและต่อมานะคะเดี๋ยวมินจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนกที่อายุประมาณปีกว่าแล้วนะแต่ต้องบอกก่อนนะแต่ละสายพันธุ์เนี่ยความน่ารักความแสนสนเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยนะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูนกที่อายุปีกว่ากันดีกว่าค่ะและนี่นะคะก็คือบูด้านะคะที่อายุประมาณปีกว่าๆเลยนะความสามารถพิเศษของสายพันธุ์นี้คือพูดไม่หยุดพูดแม้กระทั่งเปิดรีโมทถอยเซ็นเซอร์รถแล้วก็ทุกๆอย่างนะคะที่เป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ ในบูด้าเนี่ยมันก็เป็นนกที่ไม่ชอบเล่นกับใครมาลูกมา นี่ก็มันจะหูจะพูดมันชอบเอาหน้าไปยื่นใกล้ๆบูด้านะ มันเป็นนกที่กวนมากๆเลยอะดูแล้วบูด้าเขาไม่ชอบไงไปหนีโดนเห็นไหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนอันนี้ขอเตือนนะนกที่คนละไซส์ควรที่จะอยู่ในสายตาเราด้วยนะไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวเขาเล่นรุนแรงขึ้นมาอย่างเงี้ยไปเล่นกับบูด้าเนี่ยรุนแรงขึ้นมาโอ้โหมีมวยทุกคนคะเวลาที่เราฝึกนกคือเราก็ต้องดูอาการนกด้วยนะว่านกพร้อมฝึกไหมสุขภาพกายสุขภาพใจเขาเนี่ยมันจะต้องดีด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องไปฝึกนานเพราะว่านกเนี่ยเขาสมาธิสั้นพักหนึ่งเขาก็จะเบื่อแล้วเพราะฉะนั้นฝึกได้เต็มที่ก็10 นาทีเขาจะเป็นนกที่รักเจ้าของมากอะนะเอาขี้มูกแล้วเอาใส่ปากเลย <laughs> พูด้านี่สุดยอดเลยนะ อ่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นวิวัฒนาการของนกแก้วที่ให้ทุกคนได้เห็นนะตั้งแต่ไซส์แบบ10 กว่าวันนะคะจนมาถึงเนี่ยปีกว่าๆการเรียนรู้ของเขามีมากมายแล้วแต่ว่าเราจะฝึกทักษะน้องให้ไปเป็นด้านไหนใครที่แบบว่าอยากจะเลี้ยงนกเอานกที่ประมาณแตกใบพายไปแล้วก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ